คือ
ถ้าถ้าถ้าเดินทางไปตรงนั้น
น้ำหนักของลวดสลิงกับเครนใหญ่ๆมันก็คง ลวดสลิงเส้นใหญ่มันคงความแรงมันคงไม่ธรรมดาเพราะว่าตอนนั้นครับ
อ่าฮะ อย่างนั้นใช่ไหม
ตอนจอดรถทั้งๆที่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเขามีงานกำลังทำดึงเชือกดึงอะไรกันอยู่
อ่าฮะ
ครับ ผมผมก็จอดรถพักหนึ่งก็มีเหตุ คือลวดสลิงขาดเลยปึ้ง ปึ้งเลยผมก็ยังอึ้งกับตัวเองเลย
อ่า
มันคือสิ่งที่ผมคิดก็คือผมแคล้วคลาดจากอันตรายก็คือ เมื่อถึงเราคามยามเรามีภัยครูบาอาจารย์ก็มาเตือนมาดลใจเราไว้
อืม
ครับให้เราแคล้วคลาดไปได้
อืมอืมอืม
ผมก็ถึงมีความศรัทธามีความที่ว่า ความศรัทธาก็คือเรามีครูบาอาจารย์อยู่คอยปกปักรักษาอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับ ไม่ว่าเราจะไปแห่งหนใดครูบาอาจารย์ก็คอยปกปักรักษาเราอยู่ตลอดเวลา
คุ้มครองเลย
ครับ ก็ หลังจากที่ได้เจอได้ประสบอย่างนี้ก็
รุ่นสี่
ก็ได้ข้อคิดว่าเออการที่เราจะ อยู่มีของมีอะไรอยู่กับตัวแล้ว ก็สอบถามครูบาอาจารย์ก็ทำยังไงเราถึงจะอยู่มีความอยู่ยงคงกระพันอยู่ได้ตลอด
อ่าฮะ
ก็คือครูบาอาจารย์ก็ มีง่ายๆสั้นๆก็บอกว่า คือต้องเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนดีของนี้ก็จะอยู่กับเราเรื่อยไป จากที่ผมเคย เกเรกินเหล้าชอบเที่ยวเตะทุกวันนี้ผมก็
กลายเป็น
เลิกทุกอย่างครับผม
อ่าผมก็ได้ประสบเหตุด้วยตัวเองมาคือวัยรุ่นก็ต้องมีอารมณ์ร้อนนะครับ
ครับ
มันต้องมีกระแทกกระทันกันบ้าง
อืม
ก็อ่าโดนแทง แล้วตรงนี้นะครับ โดนแทงนี่ แล้วก็โดนฟันนี่ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็โดนฟันที่แขนครับ
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทั้งตัวที่โดนแทงโดนฟันนี้ กี่จุดนะ
อ่าโดนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ที่ขานี่เจ็ดที่ครับแล้วก็ที่หัว
ที่หัวด้วย
ที่หัวไม่เป็นอะไรครับ
แต่ทั้งหมดทุกจุดที่ที่ที่โดนนี่ก็คือไม่ ไม่เป็นไรเลย
ครับผม
อืม
คือเป็นแค่เป็นรอยถลอกผมเป็นคนที่อ่าเป็นแผลนิดหนึ่งเนื้อก็จะปูดขึ้นมาเพราะอย่างที่พ่อฝังตะกรุดให้เนื้อก็จะปูดขึ้นมา
อืม อืม อืมอืม
อ่าผมสักไปได้ประมาณสักสัก เดือนพฤษภาหลังงานไหว้ครูครับ
ครับ
ผมมารู้จักพ่อก่อนก่อนประมาณเดือนพฤศจิกาครับ
อืม ลองเองไหมครับ
ก็คือวันนั้นที่ผมพกติดตัวก็คือตะกรุดหนังเสือไฟรุ่นแรกครับอ่าที่พ่อสร้างจำนวนไม่กี่ดอกคืออ่าจะไว้ให้ศิษย์ในใช้ทุกคนนะครับ
อืม ตะกรุดหนังเสือไฟนะ
ครับครับ
อ๋อ
รุ่นแรกครับที่ผมพกติดตัวตลอด
อ่าฮะ
ก็ได้จากบารมีของครูบาอาจารย์แล้วก็บารมีที่พ่อสักให้แล้วก็ตะกรุดหนังเสือไฟนะครับ
ครับ
ได้ช่วยชีวิตผมไว้ ทุกครั้งมาที่สำนักพ่อก็จะสอนเสมอครับว่าให้ทุกคนทำในความดีครับ
ครับ แต่ว่า
ให้ทุกคนปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมครับแล้วคุณพระคุณเจ้าจะช่วยคุ้มครองครับ
อืม อืม แล้ววันนั้นที่มันเกิดมันเกิดขึ้นได้ไง
อ่าเกิดจากวันนั้นคือวันนั้นผมก็ดื่มนะครับ
เดิม
ผมเป็นคนดื่มดื่มแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนกระแทกกระทั้นกันครับ
อ่า อืม
แล้วก็มานี่พ่อก็ว่ากล่าวตักเตือนเรื่องเรื่องการดื่มครับก็จะให้น้อยลง
ครับ อืม
อ่าทุกคนมาอยู่นี่ก็ควรจะละเว้นนะครับอบายมุข อาจารย์เป็นคนที่ รักลูกศิษย์ทุกคนครับ
ครับ
เป็นห่วงลูกศิษย์ทุกคน
อืม
อ่าลูกศิษย์คนไหนไม่เข้ามาก็จะถามไถ่ถึงกันครับ และทุกคนเข้ามารวมกันก็จะสอนลูกศิษย์ทุกคนให้ทำแต่ความดีทุกวันอาทิตย์ก็จะสอนให้นั่งกรรมฐาน
อืม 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 อืม
ให้รู้จักกำหนดจิตครับ
อืม
ให้รู้จักช่วยเหลือกันและกันรักกันซึ่งกันและกันครับ
อืม แล้วกับคนทั่วไป
อ่าคนทั่วๆไปนี่ อ่าอย่างพ่อท่านแจกตะกรุดก็จะแจกด้วยความศรัทธาจะแจกด้วยใจครับไม่เรียกร้องเงินทองต่างๆ
อืม
ทุกคนมารับรับฟรีหมดทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
คือทุกคนมารับฟรี มารับฟรีทั้งหมด
ครับผม
ตั้งใจจะไปส่งเพื่อนแล้วทีนี้มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาหน้าหมู่บ้าน คิดว่าพวกเดียวกัน ก็เลยขี่เข้าไปตรงแถวๆพวกเขาอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆก็วืบลงไปเลย ไม่รู้สึกมานอนได้สักพักหนึ่งก็ รู้สึกตัวอยู่ในวงล้อมพวก ลุมนอนอยู่กลางวงโดนลุมฟันอยู่กลางวงเลยครับ ประมาณยี่สิบกว่าคนได้ที่มา
เราคนเดียว
ครับผม ตอนแรกก็ <coughs> แกล้งนอนไปแล้วเงยหน้าขึ้นมา มันก็ฟัน เข้าตรงเนี้ย มันฟันเข้าตรงนี้หน้าพับลงไป
เข้าไหม
ไม่เข้า แล้วนอนสักพักคิดว่าไปแล้ว เงยเงยตรงคอขึ้นมาอีกทีมันฟันลงนี่เลย ปกคอเสื้อขาดเลย แต่มาดูอีกทีเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยหมดเลย
อ่า
เป็นมีดทั้งนั้นเลยครับ
แต่ไม่มีแผลอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีแผล มีอยู่นิดเดียวโดนพร้อมกับหัวเข็มขัดที่โดนทีแรก โดนที่มือนิดเดียวเอง
เส้นๆแดงๆนี่คือคือรอยทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ครับผม หมดเลย
อืม
ทั้งหลังเลยครับ
ในหมู่บ้าน นอนโรงบาลหลายวันอยู่ช้ำใน
ฝั่งนั้นไปถึงโรงพยาบาลอ้วกเป็นกำมังกำมังเลย
อ้วกออกมาเป็นเลือดนี่แหละ
ครับผม ถ้าเกิดหมอบอกถ้าไม่อ้วกก็คือตาย เลือดคั่งข้างใน ก็หมอเห็นเสื้อผมทีแรก หมอไม่เย็บให้เลยอ่ะ
อืม
ก็ตอนแรกไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกจะไม่ช่วย
อ่า
ก็เห็นเสื้อรอยมันเยอะหมอบอกใช้แม็กเย็บ เดี๋ยวมันดึงแผลกัน หมอถกเสื้อมาไม่มีแผลแผลเลย
หมอถอดเสื้อมาไม่ ไม่มีแผล
ไม่มีเลยครับ
นี่
หมอมีมีปฏิกิริยายังไง
เพราะหมอบอกโอ้ย
อันนี้
มีดมันไม่คมหรือว่ามันฟันอะไรกันเนี่ย
เอ่อเราอยู่โรงพยาบาลกี่วันนะ
สิบวันนะครับสิบวันเต็มๆเลย
ไม่มีแผลนี่อยู่โรงพยาบาลสิบวัน
ก็คือว่าเช็คช่วงสมองว่ามีเลือดคั่งในสมองที่โดนหัวเข็มขัดตี
อ่า
ก็หัวเข็มขัดอันเท่าสี่นิ้วครับงอจนเหลือนิดเดียวเอง
อืมเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยครับก็ให้ฉีดยาละลายเลือดในสมองแค่นั้นเอง
อืม
อยู่ดูสมองแล้วก็ผ่าตัด เย็บคือว่าต่อเส้นเอ็นตรงนี้ครับ
อ๋อเส้นเอ็นขาด
จังหวะแรกจังหวะพร้อมกับโดนหัวเข็มขัด
อ๋อจังหวะแรกนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไปทีแรก
อ๋อ
อีกคนหนึ่งโดนไปทีอีกโดนไปสองทีตอนนี้ยังยกของเกินกิโลไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
เอ็นขาดตรงนี้สี่เส้นแล้วก็กระดูกตรงนี้เกือบขาดแล้วหมอใช้แผ่นเหล็กดามบนดามล่างแล้วก็น็อตเย็บ มันก็คิดว่าตายแล้วทีแรกก็แกล้งนอนสลบไปตั้งแต่โดนที่คอ
ครับ
ครั้งสุดท้าย
อืม
ก็คิดว่าตายแล้วมันขี่วนรอบสองรอบแล้วมันก็ไปกันหมดเลย
อืม
ก็ทีแรกยังไม่เห็นแผลของตัวเองก็ไปเข้าโรงพยาบาลที่ลุกมาเข้าห้องน้ำได้ครั้งแรกอะครับ
อ่า
หันดูหลังโอ้โหตัวเองไม่น่ารอดขนาดนี้เลย
อ่า
ตอนแรกคิดว่าตายแล้วแหละ
อืม
ตั้งแต่หมอบอกไม่ช่วยแล้ว
คุณหมอบอกว่าเชื่อกระจายแก้วแล้ว
ครับ
อ่า ช่วงขณะที่เราโดน โดนกินโต๊ะเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย เรานึกถึงอะไร
ก็ทีแรกยังไม่ทันนึกอะไรมันวูบอะครับ
มันวูบไปเลย
ครับผมวูบไปทีแรกก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็กำลังโดนลุมอยู่ครับ
โอ้โห
ก็นั่นแหละรู้สึกตัวแรกก็นึกถึงปู่
อาจารย์จะบอกว่าอย่างหนึ่งว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยดำเนิน เร็วเท่าไหร่ สิ่งพวกนี้ไสยเวทอาถรรพ์ต่างๆก็เร็วเท่ากับวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้คนเนี่ย นะมันหาเช้ากินค่ำเยอะ นะบางทีก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ บางคนก็เกิดความทุกข์ใจในทางด้านการเงินก็ดีทางด้านชีวิตก็ดี มันมีสิ่งเดียวที่สิ่งเหล่านี้แหละที่บุคคลเหล่านี้ที่ต้องเข้ามาเพื่อหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ปัจจุบันนี้มันมีครูบาอาจารย์ขั้นไม่รู้จริงนะเขาบอกพาลูกศิษย์คำไปโดนหางช้างก็หาว่าช้างตัวเท่าไม่กว่า พาลูกศิษย์คำไปโดนขาช้างก็หาว่าช้างตัวเท่าเสาเรือนเดาสมไปสมมาก็มีเยอะ นะมีทั้งครูบาอาจารย์ที่หากินก็มีเยอะ นะ ก็ต้องอาศัยวิทยาญาณของแต่แต่ละบุคคลทั้งคณะลูกศิษย์ลูกหาว่ามีความศรัทธาเพียงใด ว่าทำไมเหตุผลไหนถึงมาศรัทธาในครูบาอาจารย์นั้นๆนะก็แล้วแต่วิทยาญาณของลูกศิษย์แต่ละคน อาจารย์ก็มีหน้าที่กระทำให้ลูกศิษย์เนี่ย อ่าเป็นสุขนะอาจารย์พยายามจะสอนลูกศิษย์ว่าจงอย่าเชื่อจงอย่าเชื่อในไสยศาสตร์นะสิ่งที่อาจารย์ทำทุกวันนี้คือธรรมะ นะคืออาจารย์สอนให้บุคคลทั้งหลายก็ทำแต่ความดีสิ่งพวกนี้ก็เหมือนคล้ายๆเครื่องมือในการเห็นธรรม เป็นกุศโลบายธรรมของครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันมา
นี่คือเรื่องราวของศาสตร์วิชาโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ได้ปกปักรักษาไว้ วิชาโบราณที่เกี่ยวโยงกับมนุษยชาติ ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล จนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งอาจารย์พลพยัคฆราชเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ที่ได้สืบทอดและศึกษาเรียนรู้จนถึงแก่นแห่งสรรพวิชาโบราณต่างๆเหล่านั้น อาจารย์มักจะกล่าวอยู่เสมอว่า ของขลัง ลายสัก แม้จะเข้มขลังด้วยฤทธานุภาพมากมายขนาดไหน ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ตลอดไป ถ้าคนคนนั้น ไม่คิดดี พูดดี ทำดี ของขลังและลายสักเหล่านั้น ก็จะเป็นเพียงแค่วัตถุ และรอยหมึกที่เปื้อนบนผิวหนังเท่านั้นเอง สวัสดี